ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเจ๋งๆจากเรา ก็สามารถไปกดติดตามได้ที่เพจ Facebook สอบใบขับขี่ Channel และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราไปด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ปี 2563 ฉบับอัปเดต หมวดที่ 1 กฎหมายว่าด้วยรถยนต์ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชนิด 5 ปี ต่ออายุล่วงหน้าได้กี่เดือน กไก่ 1 เดือน ขอไข่ 3 เดือน คอควาย 4 เดือน งองู 6 เดือน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะครับ 3 เดือน นายกเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว จะต้องไปดำเนินการที่ใด กไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัดและสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ขอไข่ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร คอควาย สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลา สาขาอำเภอเบตง งองู ผิดทุกข้อ และคำตอบก็คือข้อกอไก่นะครับ สำนักงานขนส่งจังหวัดและสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวต้องมีอายุกี่ปี กไก่ ไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์ ขอไข่ ไม่ต่ำกว่า 16 ปีบริบูรณ์ คอควาย ไม่ต่ำกว่า 17 ปีบริบูรณ์ หรืององู ไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององูไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์นะครับ นายชายพิการไม่มีนิ้วมือข้างซ้าย ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวได้หรือไม่ กไก่ ไม่ได้ เพราะนายชายเป็นผู้มีร่างกายพิการ ขอไข่ ไม่ได้ เพราะขัดต่อระเบียบกรมการขนส่งทางบก คอควาย ได้ เพราะหากนายชายมีบัตรผู้พิการ หรืององูได้นะครับ เพราะไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นเหตุที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ และคำตอบก็คือข้ององูนะครับ ได้นะครับ เพราะไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นเหตุที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ บุคคลในข้อใดต่อไปนี้สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถได้ กอไก่นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ ขอไข่นางหญิงเป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนนั่นเอง คอควายนายดำเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกยึดใบอนุญาต งองูนางแดงเป็นวัณโรค คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะครับนายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ นายแดงประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะ ข้อใดถูกต้อง กอไก่นายแดงไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน ขอไข่นายแดงต้องได้รับใบอนุญาตขับรถมาแล้วไม่น้อยกว่า1ปีคอควายนายแดงไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ งองูถูกทุกข้อ และข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูครับถูกทุกข้อ ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร กอไก่ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร ขอไข่อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์คอควายมีประสบการณ์ในการขับรถมาแล้วอย่างน้อย 5 ปีหรืององูต้องมีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์และใบอนุญาตขับรถยนต์ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะครับต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตขับรถท่านจะปฏิบัติอย่างไร กอไก่แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบก ขอไข่แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาต คอควายใช้ใบอนุญาตขับรถนั้นต่อไป งองูนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืน ข้อที่ถูกต้องนะครับกอไก่แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบก กรณีถูกพักใช้ใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กอไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 45 วัน งองู 60 วันครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ 15 วัน กรณีถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กไก่ 45 วัน ขอไข่ 30 วัน คอควาย 15 วัน งองู 60 วัน เฉลยนะครับ ข้อคอควาย 15 วัน กรณีถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิอุทธรณ์ได้ภายในกี่วัน กไก่ 15 วัน ขอไข่ 30 วัน คอควาย 60 วัน หรืององู 90 วัน ข้อที่ถูกต้องนะครับ ข้อกอไก่ 15 วัน ผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถที่ถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับรถต้องส่งคืนใบอนุญาตขับรถให้แก่นายทะเบียนภายในกี่วัน กไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 60 วัน หรืององู 90 วันครับ คำตอบนะครับ ขอไข่ 15 วัน ใบอนุญาตขับรถสูญหายต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วันนับตั้งแต่วันทราบเหตุนั้น กไก่ 15 วัน ขอไข่ 30 วัน คอควาย 60 วัน หรืององู 90 วัน และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ 15 วัน ใบอนุญาตขับรถชำรุดในสาระสำคัญต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วันนับตั้งแต่วันทราบเหตุนั้น กไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 60 วัน หรืององู 90 วัน คำตอบนะครับ ขอไข่ 15 วัน เมื่อกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์และได้รับคำสั่งผู้ตรวจการรถยนต์ให้ไปรายงานตัว ผู้ขับรถจะต้องไปรายงานตัวต่อนายทะเบียนภายในกี่วันครับ กไก่ 7 วัน ขอไข่ 3 วัน คอควาย 10 วัน หรืององู 15 วัน ข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ 7 วัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้กันฟรีๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วยแอปพลิเคชันสอบใบขับขี่ Channel ส่วนคลิปหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเรา ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ